ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อความยั่งยืนโรงเรียนในฝันสู่โรงเรียนวัดลาดประดุกค่ะ
โรงเรียนวัดลาดปลาดุก เป็นโรงเรียนสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2476 โดยพระครูอธิการทูป จันทโชโต เจ้าอาวาสวัดลาดปลาดุกในขณะนั้นเป็นผู้สร้าง ต่อมาพระพิมลศรีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดลาดปลาดุก ในปัจจุบันได้รับบริจาคที่ดินจำนวน 5 ไร่ จากคุณสำรวย พวงรัตนพรินทร์ เพื่อสร้างอาคารเรียน และได้ย้ายจากที่เดิมมา และเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2556 ได้ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอรุ่นที่ 3 ในปัจจุบัน โรงเรียนวัดลาดปลาดุก อยู่ณเลขที่ 99/99 หมู่ 6 ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 104 คน และนักเรียนจำนวน 1,288 คน มีอาคารเรียน 3 หลัง ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางงามทิพย์เฟื่องภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน นายทองอุ่นพดุงล้อม รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางนายนานุ่นงาม ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางอวยพรบุญพร ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ นางวัสนาสุขโต ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล และนายชนันเย็นใจ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป หลังจากโรงเรียนวัดลาดปลาดุกของเรา ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนวัดลาดปลาดุกได้ยึดมั่นจะพัฒนาให้ครูและนักเรียนของเรามีคุณภาพ และได้แสดงออกถึงศักยภาพเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันทักษะและกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่โครงการโรงเรียนในฝันครบรอบ 10 ปี และ 1 ทศวรรษของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม Lab School Symposium ปีการศึกษา 2556 และได้รับรางวัลผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best of the Best Practice ของนักเรียนโรงเรียนในฝันในระดับประเทศและระดับภาค ได้แก่ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบกาวสองหน้า โดยนำเสนอผลงานที่โรงแรม เอ็มบาสเดอร์ซิตี้ จอมเทียนพัทยา คุณครูสุขฤทัยมีสุข ได้นำเสนอผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ด้วยโปรแกรม GSP ในระดับภาค นอกจากนี้คณะครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดลาดปลาดุก ยังพัฒนาศักยภาพและทักษะวิชาการ โดยเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 เข้าการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค และระดับประเทศ หลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิเช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 63 โรงเรียนได้เป็นตัวแทนแข่งขันกิจกรรม ออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลเหรียญเงินในระดับชาติ นอกจากนี้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 64 และครั้งที่ 65 กลุ่มสาระอื่นๆ ก็ได้เป็นตัวแทนระดับภาคในหลายรายการ อาทิเช่น กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ โครงงานอาชีพ การแปรรูปอาหาร การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดร้องเพลงไทยสากล กิจกรรมสภานักเรียน คุณครูของเราได้เข้าการแข่งขันกิจกรรม โอเบกอาวอร์ด ปีการศึกษา 2557 ในระดับชาติและระดับภาค ได้แก่ คุณครูสุขฤทัยมีสุข ด้านนวัตกรรม การเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เหรียญเงินระดับชาติ คุณครูธีระช้างแดง ได้นำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2558 ได้รับรางวัล งานวิจัยระดับดีมาก ที่สำคัญ โรงเรียนวัดราชประดุกของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีการทำบุญตักบาตรและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนการยึดหลักความดีสากล 5 ประการ และกิจกรรม 5 ห้องชีวิต มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนวัดราชประดุกทุกคนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข
จากการบริหารงานของโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลและมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัย ยาเสพติดและอบายมุข ระดับดีเด่น ระดับประเทศ ได้รับการคัดเลือกสถานที่จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 64 ปีการศึกษา 2557 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 65 ปีการศึกษา 2558 จังหวัดอ่างทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่ กิจกรรมร้องเพลงสากลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมม.1 ถึงม.3 สภานักเรียนเป็นตัวแทนเขตพื้นที่ประกวดสภานักเรียนต้นแบบระดับประเทศ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ 5 ส และส้วมสุขใจจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกคนมีความหวัง การศึกษา คือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ ไขปัญหา ความจนยากไร้ ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนวัดลาดปลาดุกของเรา และหวังว่าท่านคงประเมินโรงเรียนของเราอย่างกัลยาณมิตรนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ